ครับผม วันนี้ก็จะมากู้กลับครับผม
เอาอีกแล้วนั่นดู
กู้กลับครับ
ปวดขายังไม่หายเลยเนี่ย
อ่า อะไร
เออเดินขึ้นเดินลงป่ะ
เลิกงานครับ เลิกงานก็มากู้ครับผม อ่า กู้กลางวันไม่ได้ครับผม กลางวันทำงานครับ
วันนี้ไม่รู้จะได้อีกไหม
นี่ไงคันหนึ่งเพื่อน
นี่ไงใช่ เนี่ยมันกินแต่ไม่อันนะ
อ๋อ
เออตั้งแต่เมื่อวานเรามาดู
อันนี้กู้กลับ
เห็นไหมเห็นไหมมึงดูดิ
ไอ้เหี้ย
แม่งโคตรยากเลยนะ
โอ้โห
เออ
เก็บเพื่อน อ่า คันที่หนึ่งไม่
เออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันมัดยาไว้อยู่
เอาเหรอ เออว่ะ คันที่หนึ่งไม่ work ครับผม
กินแต่ไม่เด้ง
กินแต่ไม่เด้ง ต้องกู้มา
มาส่องเรื่อย
หลังที่หนึ่ง หลังที่สองครับผม โอ้ย
ๆไม่คิดเลย
หลังที่ หลังที่สองเป็น เอ่อ หนอนกินแทนครับผม เดี๋ยว อือหือ
เชือกอยู่ไหน
ไม่มีเออมีเชือก หลังที่สองก็ไม่กินครับผม หนอนกินแทน เราลงมาทางไหนทางนู้นเนาะ เราก็มาทางนี้ดิ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ้อมไปฝั่งนี้
อ้อมเหรอ
อ่า
อ่ะ ไป อ้อมเอาเหรอ
อืม
อันนี้เดินวนครับ โอ้ยเหม็นต้นนี้นี่ว่ะ สองหลังแล้วครับ ที่ บ่อหมานครับ
ดูดูอันนี้ด้วย
ดอกดาวกระจาย ไม่มีเพื่อนไม่มี
แปดหลังเอาให้ครบอ่ะดูดูดีๆ
ไม่มีตรงนี้ไม่มีเราไม่ได้ดัก
ใช่ไหมเอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ผ่านไปหน่อยนึง
ใช่เพื่อน
มันจะมีตรงเนี้ยติด ติด
ไอ้ติดอึ่งเปล่าเพื่อนตรงเนี้ย โอ้เนี่ยมันก็กินอยู่นะ อะไรวะ
เนี่ยที่ที่ว่าดักไว้ตรงแม่น้ำ
เออตรงเนี้ยเพื่อนนี่ไง
ไหนเออเออเออ
นี่ไง อ๋อเหยื่อหายว่ะ
ก็ยังบอกเลยเออเฮ้ยเหยื่อหายเนี่ยมึงใส่เดือยดึกเกินไป
เหยื่อหายเพื่อน
หลายอันหนักมากเลยนะรู้ไหม
เออ คันที่สามเหยื่อหายครับผมแต่ เหยื่อสะ กลับไม่ลั่นครับ โอ้ย ที่มึงเราตอนนั้นเราเดินลุยมาขนาดนี้เหรอวะ โอ้ย
มีไหม
ทางนี้เหรอ
ไม่มีนะ
ทางนี้ไม่น่ามีนะเพื่อน
แค่แบบโอเคโอเค
เราช่วงนี้แหละ ช่วงนี้
แถวเนี้ย
เออ ตรงไหนวะ อืม
อืม เราเราค่อยไล่ดู เอาให้ครบก่อน
ใช่ใช่ใช่
ที่ว่าตรงเนี้ยมีมุมอันนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
จำได้นะ
กับใครครับคาวอ่ะเพื่อน
ก่อนตรงนี้ไปปุ๊บแล้วก็ตรงนั้นแล้วก็ยาวเลยเนี่ยตรงเนี้ยแถวเนี้ยจะมีอันหนึ่ง
เออใช่ตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ นู่นนู่นนู่นเพื่อนนี่ไง
เออนี่นี่นี่
เออ
เห็นละ
อันนี้หลังที่อะไร
ที่สี่
ที่สี่เนาะไม่ลั่นเหมือนกันว่ะ
อ่า
อืม หลังที่สี่ไม่ไม่ลั่นครับผม ไม่มีรอยกินเลย
ตรงตรงนะ
ข้าวโพดอยู่ดี หลังที่สี่ต่อไปหลังที่ห้าครับ หลังที่ห้าตรงนี้มีไหมวะเพื่อน
ก็เลยไปไม่มีแถวนี้
ใช่ไหม
อืม
มาดูก่อน ไป มายามกลับครับผม
ไม่มี ไม่มีไม่มี พอท่อน้ำเราเลยไม่
เอออุ๊ย นี่มีไหม ตรงนี้ไม่มีใช่
ไม่มีไม่มี ก็เลยไอ้นี่แบบ ไอ้อะไรนะจะร้อนเขียว เราพยายามสามวันละไอ้เหี้ยแม่งไม่ขึ้นเลย
ใช่ไหม เออ
แต่สิบเจ็ดคิดว่ามันจะอยู่ไอ้อันนี้อันนี้
อืม
นี่นี่อีกกำลังหนึ่ง
นี่ก็อีกหลังนึงครับผม
ไม่ขึ้นเลย
โอ้ไม่เข้าเลยว่ะ
เออ
อืม หลังที่อะไร
ห้า
ห้าแล้ว
สองสามหลังโอเคครบพอดี
อีกสามหลังครับผม
แปดหลังนะหัวนะ
อ่า ตรงนี้ไม่เราไม่ได้ดักนี่
เออเขาเรียกว่าจะดักต้นไม้แต่มันไม่ได้โอเค
ใช่ใช่ ใช่ใช่กลับมันลั่น
ออกมา
อ่ะ โอ้ ฝากพูดครับผมแต่ดักมัน ไม่เข้าสักตัวเลยว่ะ
มีสามหลังติดของตัว
ใช่ตรงนี้
ใช่ไหม
แล้วตรงนี้แหละช่วงนี้แหละเพื่อน <coughs> ใช่ไหมตรงนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่มี
นม ดู
นี่มั้งตรงนี้เปล่าวะ
ดู
ไม่มีว่ะไม่ใช่
ยัง สอง
เออ
ใช่ไหมเอออันนี้อันนี้
เฮ้ยติดเว้ยติดเว้ย
ใช่ไหม
เออนี่ไง
ได้อะไรเฮ้ย
หนูครับผมนี่ครับหนึ่งแต้ม
แน่แต้มแรกครับ
อืม
อืม
พึ่งพึ่งติดพึ่งติดแข็งอยู่
ใช่ไหม
ตัวพึ่งแข็งเพื่อน
อืม
อ๋อติดติด
แม่
เดี๋ยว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  โอ้
ลงมาจนได้เห็นไหมหมายเด็ดเราได้อยู่เนี่ย
เฮ้ยมันติดว่ะเพื่อนแม่งมัดติดเลยว่ะ ไฟแช็กมีไหม
อ่ะ
อืมแต้มแรกครับผม
อืม พอเมื่อวานพยายามตอนเย็นไปดูรอบนึงนะ เอาตรงนี้
ตรงนี้ด้วยเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่มั้งเพื่อน
นี่แหละไม้เด็ดที่ว่าเราตั้งใจเหลือสามหลังเอ้ยเหลือ
สองหลัง
สองหลังเออ
อืม
ในนั้นถูกต้องแล้ว ตรงนี้ละ มีไหม ยังใช่ไหม
ยังยัง
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยมันจะอยู่แถวนี้แหละ
เออแถวนี้แหละ เดี๋ยวนะ จำไม่ค่อยได้ <laughs> ไปไหม
เราจะดูก่อน
อืมเดี๋ยว
พอดักติดจานจับเลยตรงนี้ พอมันใกล้จะอันนั้นละ
เออ ดักไว้ก็ลืมครับบางที ไม่ได้ทำสัญลักษณ์ไว้
นี่นี่นี่อันนี้ลัง
อันนี้อันนี้ไม่ติด
ลอยกินโอ้โหมึงดูดิ
เออโรยกินครับผม อือฮึ
ลอยกินแต่กลับไม่เด้ง
จับไม่เด้ง คันที่ เจ็ดครับผม
นี่แหละดูไล่กันนี่แหละ สามคันที่เหลือ
อืม อืม
ช่องเมื่อกี้แหละ
จูดเลยเพื่อนจูด
ไล่ดูใหม่
อืมแล้วก็ แล้วตรงไหนวะ
ไม่มีแล้ว ตรงนั้นมีไหม ขึ้นไหม
ขึ้นไปเหรอ
ไม่มีนะกลัว
ตรงนี้ไม่มี
นี่แหละมันอยู่ในโซนเมื่อกี้อันนึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เมื่อกี้ที่ว่าได้ลอย
อันนี้ถึงโค้งแล้วใช่ไหม
ไม่มีไม่มีตรงนั้นไม่มีเลย
โอ้ตายละ
ด้านหลังนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดอันนึงอันนึงอันนึงอยู่แถวนี้
เจ็ดเออ
ก็คุณนับวันนั้นก็อันแปด กูว่าตรงเนี้ย
แปดใช่ใช่แปด โซนตรงนี้เหรอ
เออ
หรือมันเด้งแล้วมันก็เด้งหายเหรอ
ไม่รู้แต่ถ้ามันติดหนูหนูมันดิ้นไงมึงเข้าใจไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละจะอยู่ตรงนี้แหละ ดูดีๆ ส่องส่องขึ้นบนอ่ะ
เออใช่ใช่มันจะมีเจาะปากปากรูอยู่
ใช่ปากรูอันติดไปแล้วแล้วก็มีตรงนี้แหละอันนึงอ่ะ
เอาเหรอ
ดูโซน ที่ว่ามั่นใจกูมั่นใจตรงนี้แน่ไหมลอย จริง
เออว่ะ
ส่องขึ้นไปข้างบนเนี่ยเพื่อนมันลากเอาไป
อืม อุ้ยลากได้ด้วยว่ะมัน
โอ้เวลา
ไม่มีนะ
ส่งลงข้างล่างอีก นี่นะ
ไม่มีนะเพื่อน
ลงมือ ไม่ใช่ไม่ได้เอามาเว้ย
อืม
ตรงนี้มันยังไม่ใช่นะเพราะ
เดี๋ยวนะเดินไปดูเรื่อยๆใช่
เพราะเราก็นับอยู่ว่าแปดพันเมื่อวานนะ
ตรงนี้เปล่าวะ
นะ
เจอว่ะเพื่อน ตอนนี้หาอีกคันหนึ่งครับผมหลังหนึ่งหลังหนึ่ง
น่าจะติดด้วยหลังเนี้ย
อืม ไม่ได้ทำสัญลักษณ์ไว้เนาะพูดถึงเรา
รอยแหวก รอยแหวกรอยแหวกรอยแหวก นี่เนี่ยมันจะอยู่ติดกันอ่ะสามคันเนี่ยเอาจริงๆดูแล้วแม่งน่าจะติด
อืม
แต่ไม่รู้ได้เอา ไอ้นี้ ไว้หรอ
มัดไว้ใช่ไหม
อ่า อันนี้เราได้เมื่อกี้ใช่ไหมตรงนี้
ใช่เพื่อน ตรงนี้จะประจอบ
ดูรู เออตรงตรงนี้เราได้เมื่อกี้นี่
เออ เออ
ไปปั๊บ
ตรงนี้
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ดูตรงนี้ นี่นะ ดูดีๆ แต่เรามั่นใจเมื่อกี้มากที่สุดนะ เดี๋ยวต้องไปย้อนดูคลิปที่ก่อนทุกคน
อืม ใช่ใช่เพื่อน
เอามองตรงนี้อีกรอบนึง เหยียบกับตัวเองซะห่าเลยนะ
ปักเรียบร้อย
ไม่ใช่เพราะว่าเราดูตรงเนี้ยสามหลังติดเลย
เอ้ยเรามัดมัดไว้ตรงไหนวะ
อ่า แต่ตรงนี้ไม่ใช่อย่างเมื่อกี้กลัวใช่
ตรงมุมนะมุมมุมนู้นแหละ
เออ
มุมช่วงนี้นะ
ช่วงนี้หมดแล้ว นั่นแหละเมื่อกี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวดูใหม่เดินรู้ไล่ๆดูใหม่
อ่า เฮ้ยแค่นั้นแค่นั้น
เฮ้ยตรงนี้ล่ะ
เรา
นี่ไงเพื่อนนี่อยู่นี่
เอาละ
นี่ไงว่าอยู่นี่
อ๋อโอเค
นี่ครับไม่ติดครับผม โอ้ย
รัวอะไรเรา
ก็จำได้อยู่นะว่าจะมุมโค้ง
มากลับมา หากลับเจอก็โอเคละ
อืม ใช่ไหม
แปดหลัง
แปดหลังครบครับผม
หมานหลังเดียว
มาหลังเดียวครับผมตอนนี้ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็จบเพียงคลิป แค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชม
หมายหมายใหม่เราจับนะ
อืมต่อไป อี พี หน้าครับผม